ย่าทำอะไรสักอย่างดิพี
ทำอะไรล่ะพี่อยู่ฝั่งตรงข้ามเนาะแนะนำว่าไม่อยากให้ไปยุ่งกับ
่
dark เท่าไหร่
ทำไมอ่ะพี่
เพราะระเบิดกำลังไป
ทำไมผมไม่ได้แย่ง
ว้าว
พี่อย่าเพิ่งยิงไปนะเขาตายแล้วอ่ะ เคียวแตกพี่เคียวแตก
แต่ยุจริงๆแล้วทอนน่ะขอแค่มีของสักสี่ชิ้นน่ะยิงเม็ดละหกพัน
นี่ ตอนนี้
จริงเหรอพี่
<laughs> พี่เทสมาแล้วน้อง
พี่เขา
อ่าเนี่ยดูดิไป
<laughs> สองเม็ดไอ้เหี้ย
test มาด้วยอ่า
สองเม็ดไอ้เหี้ยคุยพระเจ้า
อ่า test ด้วยก็ดูเอาละกันก่อสะท้อนขายดีแค่นั้นแหละเจอพวกกู
ทอนยิงเป็นเวทมึงลืมแล้วเหรอ
ก่อสะท้อนเวทดิแค่นั้นแหละ
ตอนใส่เม็ดอะ สะท้อนเวทมีที่ไหนล่ะ
หนูจะปกป้องพี่เองพี่ตานี้พี่
ปกป้องตัวเองให้
ปับปับ
จะแบกแล้วล่ะ
รอดก่อนเถอะปกป้องตัวเองให้รอดก่อนเถอะ
ปับอะ
โอ้หนูรอดแน่นอนพี่ย่าไม่ต้องห่วงหนูหรอกนะคะ
ไม่ต้องปกป้องคนอื่นหรอกตัวเองยังเอาไม่รอดเลย
เฮ้ยเศร้าอ่ะเดี๋ยวพี่รอเจอ
ขออนุญาตไล่ข้างแต่เริ่มต้นเลยแค่นั้นแหละ
โอ้โหเกินแล้วถ้างั้นน่ะ
ไม่ไว้ชีวิตใครทั้งนั้นน่ะยิงกระจุยอ่ะ
พี่ชนะอยู่เลสค่ะพี่
โอ้โหไอ้ นี่กะไม่ให้ทีมชนะเละ
นั่นแหละ
เฮ้ยหนูลืมว้าแบบพี่
อ่า warp เหรอ warp ดิ warp ดิ warp ดิ
โอ้โห
warp ดิ
พี่
warp ดิ ส่งกลับบ้านเกิดเมืองนอนส่งกลับบ้านเกิดเมืองนอน กูมาแล้ว
โอ้ย
กูมาแล้วกูมาแล้ว
ไม่ไม่
สวย
ย่าทำอะไรสักอย่างดิพี
ทำอะไรล่ะพี่อยู่ฝั่งตรงข้ามเนาะ
่ ลืม
ทำอะไรหลอนเราโดนยิงจนหลอนสมองเพี้ยนไปแล้ว บุตเตอร์ไฟบุตเตอร์ไฟบุตเตอร์ไฟ มา
พี่อย่ากดเยอะผมขอเล่นบ้างพี่อย่ากดเยอะ
ไอ้เหี้ยคลั่งไปแล้ว
นี่วางระเบิดในป้อม
บา โอ้โหเนี่ยพี่ดูตัวผมนี่หายไปเลย
ไอ้เหี้ย ถ้ามึงทำงี้ไอ้เหี้ยบัตเอ็มก็ไม่จำเป็นหรอกมั้ง
อยากโดนยิงนัดละหกพันอ่ะ
อยากโดนยิงมันนัดละหมื่นอ่ะเข้ากระบาลอ่ะ
อยากโดนยิงนัดละแสนอ่ะ
ตอนเนี้ย ไม่ไหวอันนี้เขาลองแล้วนะพี่ยาเขาเขาไม่ไหว
ท่านน่ะเด
เออ
เฮ้ยเอาได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยถึกจัด
โอ้ยไปแล้วหวาย
ถึกตัด
เอ้ย ตีไม่ทัน
พี่เองน้อง
โซโล่หรือโซโน่เนี่ย
สวยพี่
โอ้
ผมแลกอะไรเนี่ยพี่อย่ากดเยอะได้ไหม
ไม่ได้กดอะไรเลยเดินเฉยๆโอ้ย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 โดนล้วง
อุ้ยแรง
ทอนยิงหกพันอยู่ไหนอะ แหมเขาเสริมกันตลอดเลยฮะตัวนั้นอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนสตันพี่โอ้
เขาไม่ยิงสตันให้อ่ะพี่
เขาเสริมกันตลอดเลย
<laughs>
เดี๋ยวพี่จัดการเองอันเต้ ตุ้ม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 
ถล่มหมด
บุตเตอร์ไฟมา
ไม่ใช่
โดนระเบิดไปซะ
ใครเนี่ย
อึม
โห
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวผมจะฟอร์มแบบโอ๊ยตายเลยอย่างนี้ไปก่อน
ไอเอ็มเงียบมากเลยอ่ะเงียบจนน่ากลัวไอ้เหี้ย
ให้เขามีกำลังใจ
ฟาร์มอยู่พี่
นั่นไงพี่ข้างบนไงพี่
น้องกูมันศึกแห่งบัตเตอร์ไฟอยู่แต่ว่ามันไม่เคยเป็นสองสองหรอกมันจะมีตัวแจมตลอดอะ
โอ้มาอีกแล้วอีกแล้ว
ข้างล่างเสียงยู่สาย
เออระวังกันตีระวังตี
เสียงยู่สายเสียงยู่สาย
พี่ยาพี่ยาพี่ยาดูเขาแหลมดิ
เห็นแล้ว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 
เขาเขาแอบมองเขามาชะเง้ม
พี่ว่าอยู่ในป่านี่ชัวร์
เอาดีฟ้าอะพี่เออนั่นแหละยิงเลย
เดี๋ยวพี่ลงเลยพี่ลงเลยพี่ลงเลยตุ้ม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 
เออไปไหนวะ เฮ้ยอยู่นี่ด้วย
โอ้พี่ย่าเลือดเหลือนิดเดียวเองพี่เอก
เฮ้ยโตโร่เห็นเหยื่อว่าเห็นเหยื่อว่าเห็นเหยื่อ
เฮ้ ยมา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  ปึ๊บ
เอาดิ
โป้งโป้ง
เอาดิ
นี่ไง
โป้ง
ลุมดิ
ชอบเตียงใช่ไหมหือชอบเตียงใช่ไหม
ลุมดิ ลุมดิ
มาดิ ไปแล้วนี่นี่นี่เอ้ยโดดเหมือนกันอ้าว
พี่มาแล้ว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 สวย
นี่ไงนี่ไง
เฮ้ย
เราต้องไปแบบ
easy เสียงยู่สายโอ้ย
เอ้ย โอเค
ไม่ค่อยเห็นหน้านาตายาเลยครับไปไหนเนาะ
skill มันเล่นยากอะพี่มัน warp อย่างเดียวเลยอะแทบไม่มี skill สู้เลยอะ
พี่อนุญาตให้เราแบบไม่ต้อง warp เลยเชิญเลย
โอเคได้
เป็นกรณีพิเศษเลย ก็คิดว่าก็คงทำตัวเดียวพี่ใช่ไหมตัวพิเศษตอนนี้คุณเอก
เฮ้ย นี่ไงเลี้ยงงูเห่า
อ๋อ
ไปอยู่คนเดียวก็ปล่อยผมปล่อยให้น้อง
ใช่อ่ะ
นั้นเลยใช้เลย เพราะว่าใช้ไปก็ไม่ได้ช่วยอะไร ดุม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 
stun ก็ตาย
อะไรอ่ะ
โอ้โหชั้นเชิงมันต่างกันว่ะเฮ้ย
อะไรอ่ะบุตเตอร์ไฟ
ชั้นเชิงวัดเพชรไฟเรามันต่างกัน
บุตเตอร์ไฟบุตเตอร์ไฟเฮ้ย
แล้วกูด้วย กูด้วยกูด้วยตามไป
เอ้ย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 หนุ่มเสียงนาตายาอยู่สาย
ตามไป โดนซ้ำอ่ะ
อ๋อเสียงอยู่นี่โอ้ย
นี่ไงอยู่นี่ไง
คือไม่ได้ถาม พี่คิดว่า โซนนี้ดี
ว่า
โอ้ย
โอ้โห
ที่ได้กลิ่นนาตยานะ
มาโดนลุม
เดี๋ยวพี่กลับไปเคลียร์บ้านก่อนนะเพราะว่าถ้าพี่ไม่เคลียร์บ้านบ้านบึ้ม เสียงยู่สาย
เขาเล่นตึงกันจังเลยพี่
เงียบดีใจคอไม่ดีเลย
อืม
อืม
อะไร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 
จะเม้มกันทำไม โอ้โห
ผมแอบอยู่ในระเบิดได้ด้วยนาตยาทำอะไรจ๊ะ
โอ้โห
อะไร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 
ในคิดไงพี่พี่อยู่ไหนอะพี่อยู่ไหนอะ
อะไร อยู่เลนกลางอ่ะครับ
ไม่เห็นนะพี่เดินออกมาหน่อยดิ
อะไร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 โดนระเบิดไปดิโดนระเบิดไปดิโดนระเบิดไปดิโดนระเบิด
โอเค อันเบลเลอร์เลย
ทอนทอนน้อง
พี่สุดหล่อผมไปไหนอ่ะ
ทอน อยู่ครับเอาตุ๊กตุนไปกินเอาตุ๊กตุนไปกิน
เอาตอนนี้ยินละ เอาพี่อัดคลิปอยู่เหรอชิบหายละไปละ
ใช่อยากให้พี่มายืนใส่ที่หน้าบ้าน
อู้ อืมใช่อยากเห็นชัดๆเหรอ
ใช่อยากเห็นชัดๆอะพี
เนี่ย
่
ชัดๆ เนี่ย
พี่เอกไม่เห็นใครเลยอะ
เดี๋ยวตายแล้ว
อืม
เนี่ยตายแล้ว
โอ้โอ้
เออพี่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 อะไรอะ
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ทำอะไรอ่ะ
กันกันตายซะเยอะ
ว้าว
โอ้โหเหี้ย
พี่ฮานา
มีใครอยากอยากจะบวกกับผม
แวว
โอ๊ย
โอ้โห
พี่ขอโทษพี่กายจะยิงเฉียวเฉียว
รถมันแรงอะดิมันไม่เฉี่ยวพี่รถมันใหญ่
แวว แววเอ้า
เอ้า
อ้าวความแตกนะเนี่ย
มาอยู่อะไรตรงไหนเนี่ย
เนี่ยพี่
อ๋อเจอแล้ว
ผู้โชคร้ายพี่แหม
ไม่กะจะโยนแบบให้มันเสียวเสียวอะแบบโยนผ่านคุณเอ็กให้คุณเอ็กเสียวเสียวคนลุกคนลุกอะแต่ประเด็นคือ
พี่นารับเคราะห์อะเดี๋ยวพี่
วิทย์บอกว่าขอเสียงหน่อยอะ เสียงอยู่สาย โอ้ยละกู
พี่ยิงไปดิพี่ทั้งเม็ดหนึ่งจะตายเลยน่ะ
บ้านกูอีก อืม
เออเขาออกแข่งวะ
โอ้ย
เอาตายแล้วพี่
โอ้ย
ผมสู้
พี่ฮานาทำอะไรสักอย่างดิพี
พี่เคลียร์คีปอยู่สายุเห็นไหม
่
ดิ้นรนเหรอนี่คือเสียงของคนที่กำลังจะพ่ายแพ้ยังไงล่ะเสียงยู่ใส
กรีดออกมา กรีดออกมาซะ
อยู่ตรงกลางใจ
แนะนำว่าไม่อยากให้ไปยุ่งกับดาร์คเท่าไหร่
ทำไมอ่ะพี่
เพราะระเบิดกำลังไป
เนี่ยคนสงสัยมักโดนอันเนี้ย
ก็ที่เหลือ
โซโล่จัดการนายายาดิ
เฮ้ยดูดจ้วงปุ๊บ เอ็กคิว ปิดอ้าวปิดปิดครับ
แตกเลยพี่
เดี๋ยวพี่เคลียร์ให้ไม่ต้องห่วงบ้านไม่มีบึ้ม
เฮ้ยเขาเอาผมพี่เขาเอาผมจริง
ถอยดิถอยดิสู้ไม่ได้ถ้าเขาร่วมมือกันสู้ไม่ได้ถอย
ปึ๊บ
วิ่งหนีวิ่งหนีเอาตัว
วิ่ง
ช่วยด้วย
รอด
ช่วยด้วย
วิ่ง เอ็งถอดเขาแล้ววิ่งดิมันหนัก
ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ
เรียบร้อย
สวย ปึ๊บผมตีดูดเลือด
ถ้าคุณเอ็กเอาถ้าถ้าเอาคุณเอ็กไม่ลงนี่คือหนักนะ
<laughs> น่าจะไม่ลงจริงด้วยไอ้เหี้ยจากอาการนี้
อ่ะเอาอีกแล้วอันนี้เป็นอุ้ยอุ้ย
สวย
น่าสู้กับกูไหมสู้กับกูไหม
เฮ้ย คาร์บอยอะ
ใครมันจะไหววะ
คาร์บอยอะ
มา มาเลยวัดกันแบบรุ่นๆอ่ะลูกผู้ชายอ่ะ
แบบคาร์บอย
เก็บ ตายแล้ว
ลูก
พี่
ตายแล้วอย่าลืม
ผู้ชายแบบคาร์บอยอ่ะปืนแบบมึงห้ามยิงนะนับแล้วถึงจะเริ่มยิงนะเหลี่ยมนะ
สวย คืนครับ
ให้เห็นตัวก่อนไอ้
ถ้ามึงเหลี่ยมเพื่อนกูเล่นมึงอ่ะมึงนับเลย
ไอ้หนึ่งสองสาม เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ย
นี่เลยว่าความหวังทีมนั้นน่ะ
ทำไมผมมันได้แย่
ว้าว
พี่เอกเพิ่งยิงไปนะเขาตายแล้วอ่ะโอ้ย เสียเคียวแล้วมั้งพี่
ว้าว
เคียวแตกพี่เคียวแตก
พี่คะหนูมีข้อเสนอค่ะ
ครับ
ว่า
พี่ยิง
พี่อะ
หนูสามคนเนี่ยจะยืนอยู่ตรงกลางให้พี่โยนโบว์ลิ่งใส่แต่เราสามารถใช้
เลย
skill อะไรก็ได้ถ้าพี่ฆ่าพวกหนูไม่ตายพี่ต้องยืนอยู่ในบ่ออย่างสงบนิ่งสักห้านาที
ถ้ายืนอยู่ตรงกลางถ้าพี่บอลลิงไม่ตาย
ใช่แต่ว่าใช้ skill อะไรก็ได้นะพี่ในการหลบอะได้ป่ะได้ป่ะ
อืม
แต่เรา
ไม่เอา
อ่ะงั้นงั้นงั้นกูยืนอยู่เฉยๆอ่ะ
เออ
พี่เราจะเสี่ยงทำไมเรารักกัน
ไม่เอานักลงทุนจะไปเสี่ยงเพื่ออะไรทั้งที่แม่งก็ได้กำไรอยู่แล้วแต่ตอนเนี้ย
มัดถึก
เป็นครั้งแรกที่ได้เล่นโบว์ลิ่งใน ROV เลยนะพี่
พี่
ฮะโอเคเดี๋ยว
พี่
พี่อะพี่อะช่วยก่อนพี่
พี่เคลียร์ให้น้อง
ผมไม่ทันแล้วพี่ไปแล้ว
โอเค
ยังไม่ทันได้เล่นเลยกำลังต่อยต่อยต่อย
อุ้ย
เฮ้ย
พี่อาพี่อาพี่อา
พี่เป็นอะไรกันอ่ะ
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
อ้า
พี่ยาพี่ยาไม่เป็นไรผมรู้แล้วผมรู้แล้วผมรู้แล้วผมแก้ทางแล้ว
ดู รู้อะไรมึงดูดาร์กเขาด้วย เกมจบแล้วน้อง
อุ้ย จบแล้วเหรอเอ้ายังไม่ทันได้เลย
สวดมนต์เถอะตอนเนี้ย
ได้แค่ภาวนา เฮ้ยเรามีโซโล่อยู่พี่ย่าอย่าเพิ่งจะออมดิ
โตโร่มันกันบ้านไม่อยู่เนาะ
อะไร
โอ้
แพ้โง่ๆอีกแล้วเนี่ย
ระดับหัวจ่ายระดับหัวจ่าย
เฮ้ยพี่
โดดใส่ไปโดดใส่ดักไป
นะพี่
อย่าเพิ่งด
เรียบร้อยบ้านบึ้ม
ิ ไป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 
ไอ้เหี้ย
อ๋อ
ระดับหัวจ่าย กูเลยปวดหัว
ไม่ทำเลย โคตรอ๋องเลย
ปวดหัวมากนะ
แพ้แบบมาฟักงง
ไม่ต้องงง
เอ้าก็เขาว่ามาใครจะไปรู้พี่
สามคนโดนนาตยาสตันหมด
เอาใครจะไปรู้เขาเรียกว่า timing
ถามมิ่ง ปวดหัว
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปสนุกๆและกิจกรรมดีๆจากช่อง Yataliban อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเลือกทั้งหมดด้วยนะครับเพราะทำแบบนี้แล้วเนี่ยจะได้รับการแจ้งเตือนจากช่อง Yataliban ทั้งหมดเลยนะครับผมอย่าลืมทำกันนะครับไม่งั้นจะพลาด กิจกรรมดีๆจากช่อง Yataliban